ดึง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 ใส่เอฟเฟกต์เอง
ไปไปไป
นัด
ช่วย
เราจะบอกว่าภารกิจของเมื่อวานเนี่ยพวกเราไปหามาแล้ว
พี่แป๊บเล่าให้ฟังแล้วเมื่อเช้า
ที่ว่าต้องวิจัยอ่ะ <laughs>
สรุปไอ้ผลนั้นอ่ะผมมีแต่ว่ามันเน่า
ใช่ มันคือไอ้ผลสีเขียวๆไงแล้วเดี๋ยวเราจะแบบใส่เข้าไปนะ ต้องกดไงวะกด E ใส่ เอ้าไหนอะกดไง กดแท็บแล้วก็วางลงไปอ่ะ
กดก็กดช่องของแล้ววางลงไปนะ
ไม่เห็นมีให้วางเลย
แต่ว่าจริงๆมันต้องเป็นแบบปุ่มเปิดก่อนเดี๋ยวทำไมอันนี้มันเป็นแบบว่า
ทำไมมันไม่เป็นปุ่มเปิดอะกดไง
เออทำไมมันไม่เป็นปุ่มเปิดอะตอนแรกเหมือนไปกดใส่ยังไม่ใส่ sample แล้วมันนี่เหรอ
เออ
อ้าว
ยังไม่ได้ใส่เลย
แล้วทำไมมันขึ้น fail อะ
ใช่เลยไม่ได้ทำอะไรเลย แต่เราพร้อมมากเรามีอะไรนะเขาเรียกว่า อะไรอะไร เทศๆนะเมื่อวาน
มัน bug ปะเนี่ยทำไมมัน
ทุเรียนเทศอ่ะ เอาทำไมมันไม่ให้เราใส่อ่ะ เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะให้เราใส่เนี่ยฮะ
End of report แล้วอะแล้วเป็นไงอะอ้าวยัง bug อยู่เลยเหรอ มันใส่ไม่ได้อะ
เราออกไปแล้วเข้ามาใหม่ดีไหม
โอ้โหทำเครื่องเสียแล้วอะ
ในระหว่างที่แป๊บกำลังพยายามหาทางผ่านนะอ่ะเราจะส่งมอบของต่อให้แล้วก็เดี๋ยวเราไปกดนอนก่อน
พี่โมทำทำอะไรไม่ได้ฮะเรา
เราต้องรีบเข้าไปกดนอนให้ทัน
ว่าเราตายดีกว่าฆ่าตัวตายไงวะเนี่ย
เอ้ยเจ้าไอ้เหี้ยกดนอนไม่ทันสลบขาดหน้าเตียงแหละ หมดสติหน้าเตียงอ่ะ
ทำเครื่องเสียเนี่ย
นัดเป็นคนดีมากเลยที่มาช่วยเรานี่เรากด นั่นก่อน
ทำไมใครทำเครื่องเสียครับเนี่ยโอ้ my god
หรือว่ามันต้องใช้พลังงานอะไรหรือเปล่า
มาเดี๋ยวดูพลังงานทางเลือกนะฮะ
พลังงานทางเลือกเหรอ
พลังงานทางเลือก
มันอาจจะต้องเอ้าโฮสออกจากเกม
<laughs> พลังงานทางเลือก
เฮ้ย
นี่คือพลังใหม่
พลังย้อนเวลาเหรอ นัด <laughs> จัดการในแป๊บดิ
ต้องบอกว่าเป็นเพอพี่โม่เลยไปกดเล่นเครื่องเลยพัง
เราไม่ได้กดเลยเราแค่กดใช้แล้วมันก็ไม่ให้ทำอะไรต่อ
มันต้องใส่ของเข้าไปก่อนแล้วค่อยใช้ฮะ คุณใส่ของเปล่าๆเครื่องเลยเสียเห็นไหม
โอ้โหก็ได้วะ
เอาดอกไม้มาผมยังมีผมไม่มีนั่นอ่ะ
ให้เราใส่ลงไปในนี้
ผมไม่มีดอกไม้ ใส่ไปเลยก็ได้เอ้ยใครใส่อะไรเนี่ยเอ้ย
ใครทิ้งอะไรเห็ดไม่ทราบชื่อเน่าๆลงไปเนี่ย
มืออย่าซน <laughs> อย่าซนดิโอ้โห
มีอยู่คนเดียวยืนอยู่หน้าเครื่องอ่ะ
โอ้คุณอย่าทำให้เครื่องมันเสียกว่านี้ผมขอร้อง
เดี๋ยวเราใส่นี่มันต้องใส่อันนี้ดอกไม้ไม่ทราบชื่อสีแดง
อ่ะ ใส่ลงไป
ใส่แล้วแล้วทำไงต่อ
ทำงาน กดทำงานได้ไหม
กดไหน
อ่ะมันกดไม่ได้เหรอ
ใครกดอ่ะ
อ่ะผมเก็บ
ใครส่องอยู่อ่ะใครจ้องอยู่ก็กดดิ
ใครใส่สองใครใส่สองอันนะเมื่อกี้ <laughs>
ทำไม
ทำไมมี
ก็เราวางลงไปอันนึงไง
อ๋อเหรออ่ะ แล้วสุดท้ายมันได้ยังเนี่ยกดได้ไหม
กดไม่ได้อะ ต้องหยิบขึ้นมาก่อนนะ เอาใหม่เอาใหม่วางใหม่
อ่ะวาง
วางแล้ว กดไงอะ
แล้ว ปุ่มกดล่ะ
กดดิ กดดิ
กดสิกดดิ
กดดิ
กดดิ <laughs> ไม่มีไม่มีปุ่มกด หรือว่าเราหยิบผิดส่วนผสมมาผิดหรือเปล่า
ไม่น่าผิดนะ โอ๊ย โอ๊ยโดนอะไรกัดกำลังจะตายไอ้แป๊บ <laughs> โอ้โหหลับ
อะไรเนี่ย
ปลุกหน่อย
เอ้ยจระเข้มา
ปลุกสิ
หนีก่อน
ปลุกสิ
ไปละ <laughs> ลาก่อน
เฮ้ยอย่าจากเราไป
จระเข้
เข้ามาก่อน <laughs> ทำไมยืนห่างเราไปไกลๆขึ้นเรื่อยๆอะ
ไม่เอาอะไปละ เอ้ยจระเข้จริงๆมีจระเข้จริงๆมีจระเข้จริง
กูตายเด เดี๋ยว ไหน ไหนวะ
ๆมีจระเข้จริงๆ
โอ้โห มันอยู่ห่างไกลหัวใจตั้งเยอะ เดี๋ยวดูขว้างขวาน
ตรงนี้ผมปล่อยให้พี่โมนอนไปดีกว่า
มีดหินโชว์เลย
เมื่อกี้ถ้าพี่โมนอนไปนี่พี่โมก็จะนี่ได้แล้ว
ไม่นะ เดี๋ยวธนูก่อนเฮ้ย ธนูเราไม่มีลูกว่ะ เฮ้ยเราจะสลบอีกแล้ว เดินกลับไปที่นอนยังไม่ทันเลย แล้วนอนอยู่ข้างถุงขยะด้วย
เนี่ยครับ เฮ้ยมีจระเข้อีกตัวปะเนี่ย
จริงปะเนี่ย
ผมว่าเดี๋ยวเราผจญภัยเดี๋ยววันนี้
ไปผจญภัยเถอะมัน
เออ
ในเมื่อเรา
แต่มันมืดแล้วนอนดีกว่า
ทำ quest ไม่สำเร็จ
แต่เมื่อวานวางอะไรมันก็สแกนหมดเลยเนี่ย
เออแต่เมื่อวานวางอะไรก็สแกนหมดจริงๆนะงง
เครื่องมัน
ผมว่ามันต้องผมว่าไฟมันหมดหรือเปล่าว่าหรือยังไง
เหรอต้องรอกลางวันงี้
เอ๊ะแต่เหมือนเมื่อวานใส่อะไรก่อนเหมือนเมื่อวานก่อนที่สแกนผมใส่อะไรลงไปสักอย่างอะแล้วมันจะเริ่มสแกนจำไม่ได้ว่ะ
บั๊ก
อ้าวเหรอ
เออเหมือนใส่หลอดเลือดลงไปอ่ะใช่ปะวะ
วันนี้
นี่ไงเจออารยธรรม
ว่าเราเจอสโตนเฮนจ์
ใครเป็นคนใส่อะ
ใส่อะไร
เนี่ยมันต้องใส่สองอย่างไงต้องเอาคนที่มีสองอย่างอะ
ไม่มี
เอานัดมีเหรอ
ผมมันมีสองอย่างผมมีสองอย่าง
อ่ะไปนัดใส่
เอ้า
เออ อ่ะกินน้ำมัวเมา
เอาละเอาถูกแล้ว
เออ <laughs> ไปที่ไหน
น้ำ เมา
อีกแล้วอ่ะ
ก็กินสูตรนี้เสมอเลยสูตรนี้อร่อยเหลือเกิน
Waiting for other player
อ่ะมาแล้วโอเคสุดท้ายเรามาตื่นในถ้ำ อะไรวะเนี่ย
Waiting for เรานี่เองเพราะว่าเราโหลดช้าสุด
โอ้ย เฮ้ยเจออุปกรณ์เจออุปกรณ์
อุปกรณ์สลิง
เออ
เอาไปใช้ที่ไหนอ่ะ
ใครเก็บอ่ะผม ไม่เก็บก็ได้เออเอาไปใช้ที่ไหนอ่ะเรา
เก็บ
<laughs> กูยังไม่เจอทางเลย อ้าวเฮ้ยมี เทป
Look like you're gonna need this.
เปิดเทปสิลูกรออะไร
เปิด แล้วตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้เราอยู่ตรงเนี่ยรูปที่เป็นรูปคนน่ะ
ที่เป็นรูปคน
24 32ก็เห็นสโตนเฮนใช่ไหมฮะเราขึ้นมามันเป็นรูปเหมือนก้อนหินแล้วเป็นรูปคน เออเออ
แล้วอยู่ตรงนั้นเหรอ
คนที่ เออคนที่เหมือนมีกลิ่นเหม็นนะครับ
แล้วเราไปอยู่ตรงกลางน้ำได้ไง
ก็เราวิ่งไงเมื่อกี้ที่เราวิ่งกันนะ
แล้ววิ่งข้ามน้ำมาเหรอ
นี่ไงเหตุผลที่เราต้องเอาที่ปีนเขาเพราะที่ปีนเขาตรงนี้มันสูงมาก
อ๋อมันจะยิงขึ้นไปอ่ะ
อืม มันเป็นปืนยิงแล้วตรงนี้ ผมไปก่อนเลยนะเดี๋ยวผมจะนำร่องให้เผื่อเจอจระเข้
โอ้โห สูงจริงๆ
เออเป็นปืนแล้ว เออเป็นปืน
สไปเดอร์แมน
ปีนต่อ จัง
ปืนนี้ยิงจระเข้ได้ไหมเนี่ย
โคตรไกลอ่ะ
อะไรนะ กูได้ที่นอนไหมวันเนี้ย ไหนดูหน่อยสิ
นี่คืออะไรอ่ะ แผงโซลาร์เซลล์นี่
โอ้ยมีที่นอน ที่นอนสองที่
นี่มันคืออะไร แผงโซลาร์เซลล์นี่คืออะไร
อ่า อ๋อผมรู้แล้วแคมป์นี้คืออะไรไอ้แคมป์นี้คือแคมป์
แคม
tutorial เราไงจำได้ไหม
โอ้ แสดงว่า
เออใช่ไหม แสดงว่า
มีสปาร์ตาอยู่ไหน
เออมีสปาร์ตาอยู่ไหน <laughs> หาเหมือนกันแสดงว่า
มีสปาร์ตากูอยู่ไหน
มันตันแล้วหรือเปล่าพี่ตรงเนี้ยเราต้องวิจัยก่อน
วิจัยไม่สำเร็จเพราะเกมบั๊ก ไม่จุดอ่ะ
จุด ไม่มีใบไม่มียาแห้ง
เดี๋ยวเราจุดเอง เราจุดเอง
มาเลย
นานๆเราจะได้ทำประโยชน์
Water นี้เป็น clean เลยว่ะพี่
จริงเหรอ
เออเห็น clean เลยอ่ะ
เออว่ะที่นี่น้ำสะอาดเว้ย
ไหน สุดยอดว่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เป็นที่เดียวที่น้ำสะอาดด้วยนะ
อันนี้ไง อันเนี้ยต้นน้ำของจริงเห็นไหม
อันนี้สะอาดเหรอวะเนี่ยดูยังไงก็ไม่สะอาด
เออพี่โมเนี่ยต้นน้ำของจริง
เฮ้ยตรงนี้เหมือนจะลงไปได้เลยเนาะ
อ่ะมีทางไป
แต่ไม่ใช่
ค่อยๆหาทางวนอ้อมลงไปดิ
เดินลงแทน
นั่นหมู่บ้านนี่
อ๋อไหนนั่นมันหมู่บ้านเหรอ
มันบอกว่านั่นคือหมู่บ้าน
The Village โอ้โห
ใช่ Resident Evil The Village
เอ อจะเป็นยา
นอซิเวกี
เอาธนูก่อนเลยดีไหมสภาพเนี้ย
ฮะ
อะไรนะ
ยิงเลยเหรอ
ว้า ลงไปหาหมู่บ้าน
เออลงไปกัน
เออ กูไปฆ่าหมดหมู่บ้านแน่นอนโจมตีซุ่มโจมตีตอนกลางคืน
เดี๋ยวเราจะยิงเลยเราเป็นนักนู
เออแผนซุ่มจริงตอนกลางคืนไหนดูทางลงก่อนสิ
สไลด์ลงไปเลยไม่ได้วะ
ลงยังไงวะเนี่ย ไหนทางลงวะเนี่ย
จริงๆแล้ว หินมันเป็นขอบๆเงี้ยเราสไลด์ลงไปเลยได้ไหม
อาจจะตายเลยก็ได้นะ นี่ป้ามันต้องข้ามมันนี้ปะ
ไหนวะ อ้าวเราอยู่คนเดียวอีกแล้วอ่ะ
อ้าว
ไหนข้ามอะไร
นักผจญภัยหายไปคนหนึ่งอ่ะ
ข้
อ๋ออ้าวเฮ้ยกลับมาตอนไหน
ามไอเนี่ยนะ
เอออ้าว
มีอะไร ยืนบนหิน
มันก็แค่ก้อนหินธรรมดาปะวะ
อ้าวเหรอ
แล้วบอกว่าข้ามแบบยิ่งใหญ่เลยไม่ อายไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ก็คือลงด้านนู้นไงอาจจะลงมาผิดด้านเนี่ย
เหรอ
แล้วพี่โมหายไปไหนแล้วเนี่ย
เรา
อ้าวปิงดูดอีกแล้ว
หายไปไหนแล้วเอ้ยเราหล่น เราอยู่ไหนเนี่ย
ตายไหม
ไม่ตายวะ เราอยู่ 31 38อะ
เหรอ อะไรนะ
31 38
แต่พี่โมหล่นไปแล้วผมช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะผจญภัยต้องเอาตัวรอดตัวเองนะฮะ
ไม่มันมีทางขึ้น
เฮ้ย จริงเหรอ เฮ้ยนัดเราเจอทางไปแล้วเว้ย
มันมีทางต้นไม้ขอนไม้นี่ไงเนี่ยเราอยู่เนี่ยตรงเนี้ย
ฟ้าก่อน
ขึ้นมาอย่างอ่ะเดี๋ยวลองไปรับนักผจญภัยแป๊บหนึ่งนะ
จะมาดูไหมมันมีทางลงเนี่ยไง
ลงไปข้างล่างเลยเหรอ
ลงแต่ไม่รู้ลงไปถึงไหน
นะ31 2 31 38เหรอ
เนี่ย นี่ไงทางลง
อ่ะใช่เหรอ
แต่ไม่รู้ลงไปไหนได้อีก
เออใช่ว่ะนัดเจอทางลงแล้วว่ะ
เห็นไหมล่ะ
เจอทางลงแล้ว
เห็นความเป็นผู้นำของเราไหม
เออว่ะ เออนี่มันผู้นำคนใหม่ ผู้นำหมู่บ้านคนใหม่ อุกะอุกะ
<laughs> ความมั่วของเราอ่ะเอ้ยแล้วเรามา
ไหนว่าทางลง
อ้าว
ถึงขอบน้ำนี่คืออะไรเนี่ย
31 38อ่ะนัดเห็นไหม
เป็นเพราะเรานะเนี่ยเมื่อกี้เราเดินสะดุดลื่นหล่นลงมา <laughs> เลยทำให้เราได้ไปต่อเฮ้ยอย่ามาแย่งอย่ามาแย่ง
โอ้ยลังมดโอ้โห
หมายถึงอย่ามาแย่งกินในท้องเรามีปรสิต
เฮ้ยเฮ้ยเจออะไรเจอเสือ
เฮ้ย
ไงว่าตัวอะไรแม่งวิ่งมาใส่น่ะ
โอ้
โดนป่ะ
โอ้โอ้
รอดป่ะ
โดนแล้วแล้วผมก็ยิงนัดเดียวตายเลยโอ้
ตายยัง เอา ที่เรายิงมาได้มีประโยชน์ช่วยไหมเนี่ย
โอ้ตกใจมาก
ที่เดียวตายเลยเหรอ
ไม่รู้นะ เออยิงแม่นไหม
เข้าหัว
เออเข้าหัวนะ เอาพี่โมหายไปไหนไม่รู้ละทิ้งแล้วกันเจอหมู่บ้านแล้วนัด
อีกแล้วอ่ะ ไหน
เอ้ยเราเจอหมู่บ้านแล้วอ่ะนัด
เบอร์อะไร
3235
3235นี่ถ้าไม่ใช่เพราะเราเดินล่วงลงมานี่ไม่มีใครได้มาที่นี่เลยนะ
ต้นกล้วยรัด
Where are you?
มีอาคุณอยู่ ไหน
Mia, say something!
บอกผมหน่อย
Mia, where are you?
ซุปอีกแล้วอ่ะ
<laughs> รสชาติเด็ด มีใครมีส่วนผสมครบไหมเนี่ยรอบนี้
เอาจัดการ จัดการสิ
นะแบบหนึ่ง
ทำไมต้องให้ใช้กำลังฮะ
ถ้าเป็นยา
เข้าสู่บทสุดท้ายของ Green Hell ว้าว
จริงปะเนี่ย
ต้องเล่นในโหมดผู้เล่นเดี่ยวต้องการดำเนินต่อหรือไม่ เอ้า
จริงเหรอ
เราต้องแยกย้าย
ไม่แล้ว
เออ
เหรอ
เราไม่แต่เราไม่วิจัยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
เรากด ใช่เลยไหม
You are about to enter Green Hell
อะไรนะ
ใช่เลยไหม
ใช่หรือไม่
ใช่
มันต้องใช่อะไม่งั้นก็ไม่ได้ไปต่อ
มาใช่ก็ใช่กดละ
อ่าฮะใช่ก็ใช่
กดแล้ว
<laughs> ปรากฏว่า
เฮ้ย
bad ending
เดี๋ยวก่อนแล้วคือเราอ่ะ คนเดียวก็ไม่รอดเดี๋ยววะเรา ไม่มีคนช่วย
แต่เขาบอกอยู่นะว่าถ้าคุณไม่ทำวัคซีนก็ไม่ได้ไปต่อ <laughs> แล้วกูมาหมด <laughs> ลาก่อย
แสดงว่าเนี่ยเป็นฉากจบที่แบบไม่รอดแน่นอนอ่ะ มาอยู่ในโรงพยาบาลแล้ว
Mia? Are you? What happened?
You didn't listen, did you?
I don't understand. Why are you here?
I told you already. I begged you to end it, but you didn't listen. You never do. Was it worth it? Did you get what you wanted?
อือหือ อ๋อเราไม่ได้วิจัยมา ก็เลยเปิดมีวิธีรักษาไม่ได้
เนี่ยบอกแล้ว
<laughs> เลือกไม่ได้
บอกแล้ว เราวิจัยไม่ท้ายเนี่ย
ถ้าเราวิจัยเราก็จะปลดล็อกใช่ไหม
Yes sir
โอ้โหผมขอโทษ
I'm sorry. I don't have a cure.
ผมบอกแล้ว
Just wanted to find you.
เราเจอของแล้วแต่เราใส่ไม่สำเร็จไง
Then come. I'm waiting for you.
Fuck. You can't fix it! You'll never get back! Are you listening to me? You can't run away from this.
สรุปว่าจริงๆแล้วคือแฟนเราป่วยว่างั้นเถอะ
สรุปว่า ถูกต้องสุดแล้วเราแฟนเราป่วย แล้วสรุปว่าคือเราไม่ยอมไปทำยารักษาและสรุปว่าเมื่อกี้เราไม่ได้
คือเราไม่ได้อยากไม่
save
เราไม่ได้ไม่อยากทำยารักษาเราใส่ยาแล้วมันไม่ยอมทำงาน
แล้วเราอยากจะบอกว่าเรายังทำยาไม่สำเร็จและประเด็นอยู่ที่ว่ากลับมาเริ่มใหม่
โอ
<laughs> ถามจริง
้ my god
ที่เดินไปวันนี้คือศูนย์เปล่า
เราก็ได้เห็นฉากจบที่แบบเป็น bad ending ไง bad ending ไปเรียบร้อย
นะไม่ยอมทำวิจัย
เราจะทำแต่มันไม่ทำไม่สำเร็จไง
มันบั๊กอ่ะมันไม่ยอมให้ทำงงมาก
มันไม่ยอมให้เราทำ
เอาไงเรายังกี่โมงแล้ว
3 5 ทุ่มแล้ว
ถึงเวลา
มันจบแล้วก็ต้องถึงเวลาแยกย้ายแล้วหรือเปล่า
อ่ะ ไหน
เนี่ยวางแล้วแม่น
ทำไมพี่โมมาวางอีกแล้วมันทำไม่ได้อ่ะเอาออกก่อนได้ไหม
มันใครมองอยู่อ่ะ
ใครมองอยู่อะ
หยิบออกแล้ว เอาวางดิ
เออทำไมมันใส่ไม่ได้อะ ทำไมตอนแรกผมใส่แล้วมันทำงานนะ
วางดัก งั้นแป๊บวางใหม่เด
นี่ใครมองอยู่เนี่ย
ไม่ได้มอง
นี่วางกบตาย
แล้วมันสำเร็จไหมล่ะวางกบตายก็ทำอะไรไม่ได้อะ
<laughs> มันไม่ยอมทำงานนะทำไมปกติมันต้องทำงานเดี๋ยวแล้วบอกว่า fail ไม่ fail อะไรเงี้ย
ใช่ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ Good Ending ใช่ไหม
พรุ่งนี้ good ending แน่นอน
โอเค ลาก่อยนะท่านผู้ชม มาดู Good Ending Ending ไม่ใช่ Ending Ending พรุ่งนี้ด้วยนะ
good ending แน่นอน
พรุ่งนี้มาดู
good
Good Ending ด้วยนะ